<laughs> มีการโทรศัพท์เล็กน้อยโอ้นี่
โอ้โหนี่นะครับท่านประธานของเราเลยนะครับท่านประธานกรรมการนะครับ
ท่าน
มาเป็นประธานทอดผ้าป่าเองนะครับที่วัดนี้
เป็น การ วัดนี้ ค่อนข้างสำคัญ นี่คือบรรยากาศนะครับ หลังจากที่นั่นก็ต้องมีการกรวดน้ำด้วยนะครับ
กรวดน้ำนะครับ ตามประเพณีของชาวไทยเรานะครับ
ครับผม
เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่เรา
อืม จะส่ง
ระลึกถึงนะครับ
ส่งบุญไปให้อ่า
นะครับ
นี่ก็คงจะอ่านี่พี่แดงพี่แดงอ่าพี่แดงก็
โอ้นี่ครับมีมีมี
พี่ไพศาล
ของที่ระลึกด้วยนะครับจากหลวงพ่อนะครับ
อ๋อครับครับอ๋อตอนนี้ก็
นี่ไปวัดกลางเกร็ด
วัดกลางเกร็ดก็อยู่ใน
นะฮะ
เกาะเกร็ดอยู่แถวแถวนั้นเหมือนกันครับ
ใช่ครับใช่ครับ
จะสังเกตว่าผมเห็นว่าสถาปัตย์เนี่ยเป็นค่อนข้างเก่าทีเดียวคุณลองดูสิเห็นไหมวัดเนี่ย
ใช่ครับ สร้างขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะฮะนี่ดูสิ
โอ้ นี่
มีขบวนกองยาวรอ
<laughs> ผมชอบจังเลยขบวนกองยาวเนี่ยนะ
นะฮะเนี่ย นี่ดูลำตั้งแต่ขึ้นเรือเลยนะครับเนี่ย
ลำดูดูดูเอาปล่อยไปปล่อยเราไปยังเออเออแน่
ปล่อยปลานะครับปล่อยปลา อ่านี่นี่ดูดิ
ผมเห็น
รอยยิ้มเนี่ยคุ้นๆเลยนะครับเนี่ย
เนี่ย ทีมคุณเนี่ยผมจำได้ <laughs> เนี่ยเห็นคุณสวีวีวีเนี่ยนะสวีเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างสนุกนี่เขาบอกดูช้างให้ดูหางนะทีมงานเขาเนี่ยอืมประมาณนี้ดูนะเห็นไหม
เนี่ย โอ้โห อ่าใช่เนี่ยดูครับเนี่ย โอ้โหดูสิครับ
แต่ประธานนั่นหน้าเดินอย่างกับหมีแพนด้าเนี่ยผมเห็นนะ
อืม
โอ้โหชัดเชิบเชิบเชิบ
นี่ลำแล้วมีหยุดไหมครับอ่าหยุดเพราะอะไรรู้ไหมครับ
เออเออมีมีอ่านี่มีโหมีโหนี่ผมนึกว่า
มันมีเหยียบอะไรบางอย่างที่พื้น
เหยียบเออหมดเลยที่ขี้หมานี่ก็เจอหมดแล้วคุณ
หมด
<laughs> ทีมงานคุณทั้งนั้นเลยเนี่ยผมรู้อ่าไปที่วัด
วัดสนามเหนือสนามเหนือนะครับ
อ่าวัดสนามเหนือแล้วเนี่ย นี่ฝ่ายฝ่ายฝ่ายยี่สิบสามแน่ๆผมรู้ผมเห็นพี่นิดแล้วผมเห็นพี่นิด
นี่แน่นอนครับ ท่านผู้การฝ่ายสมปองนะครับนำทีมมานะครับมา
อ่านี่พี่พิมพรอ่า นี่พิมพรเนี่ยพี่พิมพรเนี่ยอันนี้ก็รวบรวมกันอ่าหรือจะเป็นพี่เปียกหรือเปล่าเมื่อกี้ผมเห็นแบบๆนะครับ
อืม แวะซื้อของสักหน่อยไหม
อ่านี่นี่นี่
อืมก่อนจะเข้าไปทำบุญนี่
นี่ นี่นี่นี่ประธานเรือสองท่านเลยนะครับพี่ปองของเรา
ดูท่านประธานเรือ อือฮึ
ฝ่ายสมปองไปวัดเตย
ครับผมวัดเตยแล้วนะครับ
วัดเตยนะครับ
วัดเตยนะครับก็ยังอยู่ในพื้นที่ปากเกร็ดอยู่นะครับ
ปากเกร็ดครับ ค่อนข้างเก่านะผมมองนะจริงๆที่เราเลือกเลือกที่ไปทอดครั้งนี้นะ
วัดเตยเนี่ยรู้สึกจะมีสองลำนะครับเข้าเทียบท่าด้วยกันนะครับโดยที่มีคุณมนตรีคงชนะกับคุณเกษมพรหมจันทร์
สองลำ อ๋อ อันนี้ผมคิดว่าคุณวิภาคแน่นอน
นะครับ ฮะ
ใช่ไหม
ครับผม
สาขาวิภาคเอ๊ะต้องอยู่ทางช่วงไหนครับเนี่ยสาขาไหน ทางฝั่งไหนยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับโอเคครับนี่เดินเข้ามาสู่ในวัดแล้วครับทั้งโทรโข่งทั้งโทรศัพท์นี่เลย <laughs> เอ๊ะจะมาโทรอะไรตอนนี้ก็จะเป็นประกาศอยู่เนี่ยเอาละครับ
วัดวัดเตยเนี่ยนะครับแต่แต่เดิมนี่ก็คือบริเวณที่นี่เนี่ยมันมีเตยขึ้นหนาแน่นมากสุดท้ายก็ชาวบ้านมาช่วยกัน
อ๋อ
ถาง
อืม
ป่าเตยให้มันเรียบนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ก่อสร้างวัดขึ้นมานะครับ
นี่เขาเข้าสู่พิธีในการที่จะมอบมอบละเอาละครับตั้งจิตอธิษฐานกันให้ดีนะครับงานนี้ถือว่าเป็นการทำบุญครั้งใหญ่สุดของของไทยประกันเลยนะครับหกสิบเอ็ดวัดครั้งนี้นะครับ
อ๋อ ครับผม เอาละครับนี่เรือเข้ามาแล้วนะครับเข้าเทียบท่าวัดตำหนักเหนือแล้วนะครับ
วัดตำหนักเหนือครับ คงจะเพิ่งถึงนะครับ ไทยที่ท่าน้ำก็
วัดนี้ก็เก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะครับสร้างตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช
ทยอยเดิน
สองพันสามร้อย
โอ้โหเก่าทีเดียวนะครับ
ดูคนมาร่วมงานก็รู้ครับ
เดินเดิน <laughs> เดินไกลเหมือนกัน
เดินไกลครับเดินไกลมาก
เดินไกลนิดหนึ่งเดินไกลนิดหนึ่งอ่าไม่ย่อท้อครับไม่ย่อท้อ อ่าบางคนก็
ถุงไทยธรรมนี่ไม่เคยขาดมือพวกเราเลยนะครับทุกๆวัดนะครับเพราะต้องถึง
ต้องต้องถือต้องถือต้องถือ
ต้องถึงวัดนะครับ
อ๋อ
อ่านี่มาแล้ววัดกู้
วัดนี้
นะครับโอ้โหสุดยอดวันนี้
ดีทีเดียว ชอบนะวัดเนี้ยผมชอบชื่อ
ชอบชื่อ
อ่าใครทำวัดนี้นี่ไปไหนนี่มีเครดิตตลอดเลย กู้ได้เรื่อยๆความรู้สึกว่านะประมาณนั้นนะอ่าเนี่ยหลังจากเรื่องนั้นก็เหนื่อยนะ
นะครับ นี่เราก็เข้าสู่พิธีการนะครับ
นี่นี่ของของของทางสังกัด
อโศกเลยนะครับอ่าทางผู้การฝ่ายสมบัติสฤษดิ์ตระกูลชัยแล้วก็ผู้การภาพประสงค์แผนชากรนะครับ
อโศก อ๋อ โอ้ในถึงอโศกเนี่ยสาขาอโศกสองหลัง
สองลำนะครับเข้าวัดเดียวกันนะฮะทั้ง
นี่นี่อันนี้ท่านประธานนะนั่งนั่งอยู่
คู่เลยนะครับทั้งคู่ อ่าครั้นี้เราก็เดินทางเข้ามาสู่วัดตาลนะครับ
วัดตาล
พระอุโบสถสวยมากเลยนะครับ
สวยครับสวยอันนี้คือสวยจริง
เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับสองร้อยกว่าปีรอยยิ้มไม่เคยขาดจากพวกเราไทยประกันชีวิตเลยนะครับ
ไม่มีขาดแน่นอนครับ
ครอบครัวมากันพร้อมหน้า
นี่
อ่านี่
<laughs> ตั้งสักนิดสักนิดหนึ่งอ่านี่
ต้องรอหน่อยต้องรอหน่อย ดูดูคู่นี้ดูคู่นี้นะครับ
แยกแยะไม่ถูกอ่าอย่างนี้ขอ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 สักหน่อยขอสักหน่อย
ดูสิครับ ปาต้องโกเลยนะครับ เอาเลยนะครับมารวบรวม
บรรยากาศโดยรวมบนศาลานี่ผมใช้คำว่าศาลาแล้วกันอันนี้เป็นว่า
นี่ ชื่นมื่นจริงๆนะครับกับ
ครับ
บุญกุศลที่ทุกคนได้รับไปนะครับ
ก็สังเกตตอนขึ้นเรือก็รู้นะครับทีมงานนี้นะครับมาจากทางเอ่อสาขา
สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการ ไปที่วัด
บางตะไนนะครับบางตะไน
บางตะไนอืมวัดนี้บางตะไนมาถึงแล้วนะครับนี่วัดมาถึงแล้วก็มีสมาชิกเริ่มเริ่มทยอยขึ้นมา
ก็ยังอยู่ในเขตปากเกร็ดอยู่นะครับซึ่งซึ่งวัดนี้ก็มีชาวมอญอพยพมาจากเมืองหงสาวดีนะครับมาเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างวัดนะครับตั้งแต่ในอดีต
อืม ปากเกร็ดอยู่ อ๋อ อ๋อ
ปี สองพันสามร้อยหกสิบสี่ นะครับสร้างมาโอ้นานมากแต่ละวัดที่เราไปเป็นวัดเก่าแก่จริงๆนะครับ
ครับ
เอาละนะครับไปถึงวัดเกาะเกรียงนะครับเกาะเกรียง
วัด วัดเกาะเกรียง
โอ้โหดูสิครับบรรยากาศรอบข้างนะครับความรู้สึกของคนที่มาร่วมทอดผ้าป่าร่วมกันนั้นนะครับยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ
นี่ พี่ครับอันนี้เออคุณชัชวาล
อืม นี่ครับ คุณชัชวาลนะครับอัตนาวงศ์นะครับเป็นประธานเรือนะครับ
อ่านะครับอันนี้ ท่านมาทำบุญกับเรือ
มีประธานเรือทั้งสองสองลำเลยนะครับวัดนี้มีสองลำมาทอดนะครับมีคุณนิพาด้วยนะครับนิพาประภาวงศ์ด้วย
อ๋อสองลำ อ๋อ
นะครับนี่
นี่คือหัวหน้าชัดนะครับนี่
อ่าฮะ
<laughs> เอ่อไม่พลาดงานนี้แน่นอน
มีความตั้งอกตั้งใจกันจริงๆนะครับ นี่จ้องเขม็งใครวะ
หลวงพ่อเนี่ยนั่งมองปีหน้ามาใหม่นะโยม
ปีหน้ามาอีก
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นอ่านี่นะครับก็ใครเป็นใคร
นะครับเอาไปวัดโพบ้านอ้อยนะครับวัดโพบ้านอ้อย นะครับ
ผมชอบป้ายวัดนี้นะค
อือ่ฮึ
อนข้างจะทันสมัยด้วย มีสมาชิก
อ่ามี โอ้โหนี่ใช้ได้เลยนะครับ
<laughs> เดินมาแล้วนะอ่า คุณ
แล้วใส่เสื้อเหมือนกันด้วยเนี่ยน่ารักตรงนี้เลยนะครับเสื้อที่ไม่มีหลงนะฮะ
อันนี้สำคัญสำคัญไปไหนไม่มีหลงไงไม่หลงไม่หลงนี่พี่ไพฑูรย์นะอันนี้
นะครับ น่าเรือเอกไพฑูรย์โพสีนะครับเป็นประธานทอดที่วัดนี้นะครับ
คุณไพฑูรย์นี่แหละครับไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพูดถึงอันนี้
ที่วัดนี้ประธานในพระอุโบสถก็ชื่อหลวงพ่อโพนิมิตเลยนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี้นะครับอ่านี่
แน่ ครับ พี่เอ่อพี่ไพฑูรย์ขอแตะแตะไปหน่อยแตะไปหน่อยช่วยกันจับไว้จับไว้
ถวาย นะครับตลปัดนะครับ อ่าแต่แต่อ่าแต่แต่
ทำบุญร่วมกันไว้นะจะได้เงินเดือนงานงานปีนี้จะได้ดีๆอ่านี่ ไปที่วัดต่อไป
งามมาก ศรีรัตนารามนะครับ
อือฮึ ใช่ อันนี้
วันนี้นะครับสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยห้า นะครับเก่าแก่เหมือนกันนะครับจริงๆชื่อเดิมว่าวัดบางพัง
อืม อืม
แล้วสุดท้ายได้มาเปลี่ยนเป็นชื่อวัดศรีรัตนาราม
วัดนี้ไม่เหมือนใครนะมีน้ำ <laughs> นี่โอ้โหแกงส้ม
นี่ สมุทรปราการนี่แล้วมีของกินด้วยเมื่อกี้เห็นแล้วสมุทรปราการชัดเจน
แกงส้มแกงส้ม อ่าอ่าสมุทรปราการ
นะครับ แน่นอนเลยนะครับ
อ่าอ่า ข้าวตักน้อยๆนี่นี่
นี่นี่คนเนี้ยคนคนดังคนเด่นคนดังของปากน้ำนะครับอืม
รู้จัก ปากน้ำเลยนะครับ อันนี้จะสังเกตจะเป็นแม่งาน เออ ค่อยๆทานกัน ทำบุญกันแล้วนะมีการ
เนี่ย
นะ ทานข้าวกันเล็กน้อยอืม
นี่เห็นไหมครับ
แหม
ใครเอ่ย
ไม่บอก
ไม่เฉลยให้รู้
เออ นะครับ
ถามฝ่ายสุปัตเองนะครับ
ดูเอาเอง นี่วัดต่อไปครับ
นี่วัดโพทองบนนะครับ
อืม
นะครับก็ยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีอยู่เนี่ยนะครับ มีพระพุทธรูปสมเสด็จหลวงพ่อเพชรนะครับถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสมัยเชียงแสนนะครับที่อยู่ในวัดนี้นะครับ
ชื่อ ชื่อก็บอกอยู่แล้วมีคุณค่ามากนะหลวงพ่อเพชร
ครับ
นี่
นี่ท่านผู้การสายประพลนะครับ
อันนี้มาจากอุ อุดรธานี
แน่นอนเลยนะครับเดินทางมาไกลมาก
ผมผมรู้จัก โอ้โหไกลมาก ไม่พลาดงานนี้แน่นอนนะครับท่านท่าน
ครับผม
ท่านประพลเนี่ยนะครับแล้ว
ทั้งทีมงาน
สาขาอุดรมานะครับ สังเกตว่า เอ่อ ค่อนข้างที่จะมากันไกลนะครับ บรรยากาศไม่ย่อท้อ มันไกลแค่ไหนเราก็จะมา <laughs> นั่งอยู่ตรงกลางนะครับ เคียงคู่เลยนะครับ ท่าน เอ่อ คุณนงกฎ
ครับผมก็ไปวัดบางหลวงนะครับวัดบางหลวงนะครับวัดบางหลวงเองนั้นนะครับยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดปทุมอยู่นะครับ
ลงไปที่ศาลา
ในพระอุโบสถนี้ก็ยังมีหลวงพ่อใหญ่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ
แต่ทอดนี่คงจะเป็นในศาลานะผมว่า
คุณวินุพงศ์ศรีหินนะครับเป็นประธานเรือลำนี้นะครับ
อ่านี่นะครับ อย่าให้
นี่
อันนี้มา มาไกลเหมือนกันนะครับทางทางอีสานเหมือนกันเนี่ยอ่าจดจด
นะครับ มาทางภูมิภาคนะครับ
อ่า
ตอนล่องเรือผมได้ยินเรืออยู่ลำ
ว่า
เล่นขับกล่อมอีสานตลอด
เลยครับ
โอ้แล้วแบบเสียงแจ้วมากเลยนะครับ
นี่บรรยากาศ อันเนี้ย
ไม่ทราบว่าลำไหน
นี่ลำนี้แหละ
น้องใส่ที่ลำนี้
ลำของท่านนี่แหละครับ ท่านประธานของท่านนี่แหละครับ
โอ้
เรือลำนี้
ร้องสนุกสนานมาตลอดทางเลยนี่ตั้งอกตั้งใจนะครับ
ก็บรรยาก บรรยากาศของเราต้องสนุกสนานนี่ดูประธานนะครับ อิ่มอกอิ่มใจนะครับเนี่ยประมาณนี้นะ ก็คงจะอยู่ในศาลานะผมว่าในศาลานะครับ อันนี้มาจากไกลเลยนะครับ ครับ
ต้องเดินทางมาล่วงหน้านะครับถึงจะมาพร้อมกันได้ที่วัดมะขามเนี่ยนะครับ
วัดมะขามแล้วตอนนี้ นี่ bye bye ฉัน bye bye แล้ว มาถึงแล้ว
อ่าคุณแล้วนะครับ
อ่า
นี่อโศกอีกแล้วนะครับเนี่ยอ่าอโศกอีกแล้วครับ
อโศกอ่ะ อืม
วัดเนี้ยนะครับ
ผมกำลังจะมอง
นะครับเดี๋ยวจะมีนะครับจะให้เราให้เราได้เห็นนะครับ
คุ้นๆนะ
คุณคุณอ่าวัดนี่ไงท่านฝ่ายกรนี่เองนะครับ
นั่นไง ไม่ พี่ชายผมเองพี่กร
นะครับ
นะครับ อ่า มาวัดนี้
นะฮะมีสองลำด้วยกันนะวัดนี้นะครับมีสองลำครับมีฝ่ายชนกอีกลำนะครับก็มาทอดวัดเดียวกันเลย
มีสองลำครับ อ๋อ อ๋อ พี่ชนกนะ ผมเรียกพี่ชนกเหมือนกัน
นะครับนะฮะ
อันนี้ก็พร้อมกันเลยสองลำ ก็แสดงว่า
โอ้โหอธิษฐานโอ้
อ๋อ ทำบุญร้อยหนึ่ง เดี๋ยวขอเคสรายล้าน <laughs> ประมาณนั้น เออ อย่าลืมใส่ตัวด้วย พักพักพักฝ่ายขาส่งด้วยนะ
อ่า
วัดหงส์อืม
ไปวัดหงส์ปทุมมาวาสนะครับ
อืม
วัดหงส์ปทุมวาสเนี่ยจริงๆเป็นวัดที่มีชื่อเสียงนะครับเป็นแหล่งอาศัยของพันธุ์ปลาโอ้ยนี่
จะสังเกตที่ปลา ปลาเนี่ยนะครับท่านดูโอ้โหเยอะจริงๆนะปลาสวายหรือแบบ
ปลาสวายเทโพตะเพียนทองตะเพียนขาวเลยนะครับเยอะแยะมากมาย
อืม
นะครับหลายอย่างมารวมกันอยู่ที่หน้าวัดนี้นะครับ
ไม่ใช่ทำบุญอย่างเดียวมาให้อาหารปลาด้วย
นั่นน่ะสิครับ
อ่าสมาชิกขึ้นขึ้นมา
ทำบุญแล้วก็ต้องทำทานด้วย
อ๋อ
แล้วไม่ใช่แค่ปลาที่มีอยู่ในวัดเรามีปลาชุดใหม่มาปล่อยอีก
อ๋อ
นะฮะแล้วมาปล่อยให้มาชุดเก่าจะได้ได้ได้ดีขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืมก็ไม่รู้ก็คงจะปลาเก่าคงอิจฉา <laughs> นะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนี่เขาอยู่ในบรรยากาศของการที่อันแน่นี่นะครับคงเป็นประธานเรือแน่นอนนะครับ สังเกตอยู่นะครับ
ครับวัดนี้ก็เลยกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ของจังหวัดปทุมธานีไปเลยนะครับโดยมีประมงจังหวัดเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลนะครับ
ถึงเป็น ครับ อ๋อมีหน้ามีปลาเยอะจริงๆเออให้ประมงมาดูแลเพิ่มอีก
นะฮะเราก็มาช่วยปล่อยปลาเพิ่มอีกนะครับ นี่ถือว่า อ่า
อืม
ถือว่าเป็นกุศลที่เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับในส่วน
อย่างนั้น สังเกตนะครับนะน้องคนหลับตาเลยนะครับที่ฐานเยอะเลยนะอืมนี่ประมาณตั้งใจ
นี่ อืมตั้งใจมากครับอืม
บางคนก็สุขภาพไม่ไหวก็ก้มได้แค่ครึ่งเดียวก็ <laughs> เอานะครับอันนี้
เอานะครับวัดบางนา
อยู่แถวแถวไหนฮะทางด่วน
นะครับ
<laughs> ไม่ใช่